X-Tutorial ในตอนนี้จะมาแนะนำวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านแอปพลิเคชัน Fujifilm Camera Remote และ Fujifilm XApp กันครับ สำหรับกล้อง X Series และ GFX ที่มีระบบการเชื่อมต่อด้วยบลูทูธ เมื่อมีการเชื่อมต่อกล้องไว้ แล้วมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ จะมีการเตือนเมื่อเปิดแอป เราสามารถทำการตรวจสอบและอัปเดตได้ตามขั้นตอนดังนี้ อย่าลืมทำการชาร์จแบตให้เต็ม หรือทำการเปลี่ยนใช้แบตเตอรี่ที่ทำการชาร์จเต็มแล้ว เริ่มที่แอป Fujifilm Camera Remote ทำการเปิดกล้อง เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา รอจนกล้องและสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อด้วยบลูทูธผ่านแอป แตะที่เครื่องหมาย 3 ขีดที่มุมบนด้านขวาของแอป เพื่อเข้าหน้าจอ Setting ดูที่รายการเฟิร์มแวร์อัปเดต หากมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ จะมีเครื่องหมายจุดสีเขียว แตะเลือกรายการเฟิร์มแวร์อัปเดต ที่หน้าจอเฟิร์มแวร์อัปเดตจะแสดงพร้อมเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ ขนาดไฟล์ทำการแตะที่ปุ่มดาวน์โหลด เพื่อทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ หน้าจอ License Agreement จะปรากฏ อ่านข้อตกลงต่างๆ แล้วแตะที่ I agree แอปจะเริ่มทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ ทั้งนี้ความเร็วในการดาวน์โหลดจะขึ้นกับความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว แตะที่ปุ่มอัปเดต หน้าจอแอปจะแจ้งให้ไปดำเนินการที่กล้อง ที่กล้องหน้าจอสำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์จะแสดง เลือกโอเค แล้วกดปุ่มเมนูโอเค กล้องจะเริ่มการเชื่อมต่อกับแอป ที่แอปตรวจสอบหน้าจอของตัวแอป อาจมีกรอบแสดงการเชื่อมต่อปรากฏ ให้กดเลือกทำการเชื่อมต่อกล้องจะเริ่มการเชื่อมต่อกับแอป แอปจะทำการอัปโหลดเฟิร์มแวร์ไปที่กล้อง โดยขณะทำการอัปโหลด ห้ามปิดกล้อง และที่สมาร์ทโฟน ห้ามปิดหน้าจอสมาร์ทโฟน ปิดแอป หรือสลับหน้าแอป หรือใช้งานอื่นๆบนสมาร์ทโฟน เมื่ออัปโหลดเรียบร้อยแล้ว กล้องจะเริ่มทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ โดยระหว่างทำการอัปเดต ห้ามเปิดฝาปิดช่องใส่แบตเตอรี่ ห้ามปิดกล้อง รวมถึงห้ามถอดเลนส์ เมื่ออัปเดตเรียบร้อยแล้วหน้าจอจะแสดงข้อความให้ทราบว่าการอัปเดตเฟิร์มแวร์นั้นเสร็จสิ้นแล้ว พร้อมกับแสดงเลขเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ที่อัปเดตให้ทำการปิดกล้อง นั่นคือการอัปเดตเฟิร์มแวร์สำหรับกล้อง X Series และ GFX ที่เชื่อมต่อกับแอป Fujifilm Camera Remote ด้วยบลูทูธสำหรับกล้อง Fujifilm ที่เชื่อมต่อกับ Fujifilm XApp ไว้ จะมีขั้นตอนการอัปเดตเฟิร์มแวร์ดังนี้ เมื่อเปิดกล้องและเชื่อมต่อกล้องกับ XApp ผ่านบลูทูธจะมีการแจ้งเตือนการอัปเดตเฟิร์มแวร์ตรงรายการกล้องที่ใช้งาน แตะตรงเครื่องหมาย 3 จุดที่มุมบนด้านขวาของรายการกล้อง เพื่อเข้าหน้าจอ Setting for the Camera ที่รายการเฟิร์มแวร์อัปเดตจะมีเครื่องหมายวงกลมสีเขียว แตะที่รายการนี้ หน้าจอเฟิร์มแวร์อัปเดตจะแสดงเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ที่จะอัปเดต ขนาดไฟล์ และรายละเอียดที่อัปเดต แตะที่ปุ่ม I agree to the license agreement Begin download to upgrade the camera แอปจะทำการดาวน์โหลดไฟล์เฟิร์มแวร์ ขณะดาวน์โหลดห้ามปิดแอป และเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แอปจะทำการเชื่อมต่อกับกล้อง โดยในการเชื่อมต่ออาจมีกรอบแสดงการเชื่อมต่อปรากฏ ให้กดเลือกทำการเชื่อมต่อ แล้วแอปจะทำการอัปโหลดเฟิร์มแวร์ไปที่กล้องโดยขณะทำการอัปโหลดห้ามปิดกล้องและที่สมาร์ทโฟน ห้ามปิดหน้าจอสมาร์ทโฟน ปิดแอป หรือสลับหน้าจอแอป หรือใช้งานอื่นๆบนสมาร์ทโฟน เมื่ออัปโหลดเรียบร้อยแล้ว กล้องจะเริ่มทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ โดยระหว่างทำการอัปเดต ห้ามเปิดฝาปิดช่องแบตเตอรี่ ห้ามปิดกล้อง รวมถึงห้ามถอดเลนส์ เมื่ออัปเดตเรียบร้อยแล้ว หน้าจอจะแสดงข้อความให้ทราบว่าการอัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จสิ้นแล้ว พร้อมกับแสดงเลขเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ที่อัปเดตแล้ว ให้ทำการปิดกล้อง และทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านตัวแอปพลิเคชันครับ และสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์นั้นมีสิ่งที่ต้องเน้นย้ำ แบตเตอรี่ควรจะชาร์จเต็ม และควรใช้แบตเตอรี่ที่มาพร้อมกล้องเท่านั้น หรือเทียบเท่า